สวัสดีครับผมgot1960นะครับ ตอนนี้ ผมจะ รีวิวกระทะของทอมนั่นเองนะครับผม มานะครับ กระทะเวลแรกจะให้ฟาดหนูแล้วจะให้หนูมีสถานะตาบอดแล้วก็มึนนะครับผม เวล2จะให้ตาบอดมันเพิ่มขึ้นครับ เวล3ให้หนูตอนกระทะฟาดแล้วจะสามารถคว้าได้ทันที ครับผม ไปเล่นเล่นกันดีกว่า เจอห้องแล้วนะครับผม มีอะไรเนี่ย เจอนักสืบซัฟฟี่บริพูแล้วก็นักสืบเจอรี่ แล้วก็ซัฟฟี่ธรรมดา <laughs> มันเป็นตี้เลยนะเนี่ย อ้าวเฮ้ยซัฟฟี่เจอสลัดเฮ้ยเจอรี่เจอสลัดเลย อะจริงจี การ์ดที่ผมเซตมาผมก็มีประมาณนี้ครับผม การ์ดเซตมานะ โอเค let's go ช่องผมจะทำทุกวันนะครับ คลิปนะครับผม ก็วันละคลิป เนาะ โอเค หนูที่ผมเจอก็โหดอยู่เหมือนกันอยู่นะครับ ก็โหดอยู่ แต่ปกติแรงผมเล่นแต่พวกกันทอมกับ ทูเบอร์ ใช่ มา โอ้ดวงชก ดวงทำด้วยอะไรเนี่ย โอ้โหนายเก็บตอนหน้าเราไม่ได้นะเพื่อน โอ้โห แวบ ถ้ามีอาการจริงก็ขออภัยอยู่นะครับ เพราะว่า อากาศมันร้อนเนาะ โอเค มา รายที่สาม รายที่สาม ถ้าจะเอากระทะมาก็ต้องใส่การ์ดตีกระตับมานะผม เพราะว่า ตีแล้วแต่แล้วก็กดกระทะต่อครับผม มา PSP ก็ใหญ่เกิน โอเค go ตานี้ไม่ค่อยโอยเมเท่าไหร่ ไม่มีน้ำยาต้องห่วง Let's go ถามว่าทำอย่างนี้เห็นไหม ผมเลยแนะนำว่าใส่กัดจีตันมา เห็นปะ การ์ดจีตันมันเหมาะกับกระทะครับผม แต่ถ้าชาร์จดนตรีแต่แนะนำพวก อะไร มือของเล่นครับผม ถ้าเอาชาร์จดนตรีมาก็ ถ้าเอาชาร์จดนตรีมาก็ใส่ได้นะครับ แต่คุณก็ไม่มีการเล่นเก้าอี้เลยนะครับผม สามารถทำอย่างนี้ได้ครับผม เห็นไหม นี่คืออะไรเพื่อน ลองเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวนี้เขานำคาญเลย แม้แต่เขากลับไม่มีการไม่กินโกยก็ตามนะ กองศพเพื่อนรัก นายทำให้เราหายไปแล้วนะเพื่อน น้ำแข็งมาอีกแล้ว เยอะฟ้าฟ้าฟ้า แต่กรรมมันเยอะจังเลย ทำให้อย่างนี้ได้ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ คอฟฟี่อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่เอง มีเก้าอี้ใหม่ดีฝ่าครับเอาตัว แต่ผมไม่เข้าใจครับว่าเวลาเจอผมแล้วรีบแต่งจังเลย โอเค เออ มีโอกาสไม่ทันอยู่นะครับ โอเคมาได้แล้ว ถ้าปล่อยตัวดันไปมันก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นแบบ คือตัดรีบดันแบบสุดชีวิตเลยเนี่ย <laughs> เคลียร์ต้องรีบเคลียร์ก่อน แล้วก็อีกอันหนึ่ง ยำใหญ่ ต้องใจเย็นเข้าเกมนี้ครับ อันนี้ต้องยอมอันนี้ต้องยอม เรียบร้อยเรียบร้อย ตีไปไม่โดนอะไร ผมเปลี่ยนให้ไปกันอีกโอ้โห เอาเจอรี่วิชาร์ดก่อนด้วยกัน จะ โอ้ยเจอรี่นักสืบอยู่นู่น โอ้ยกองซบ จอดจอดร้อย บอกแล้วแรงมันตึงขนาดนี้ ก็เลยยังสูบไม่เข้าใจ สามารถเคลียร์เกาะได้นะผม งั้นขอกล่าวปิดคลิปเดี๋ยวเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับ